ทนายเมื่อวาน
ครับ
พี่อัจฉริยะออกมาสอนมวยพี่ก็ไม่ได้สนใจก็คือ แต่ว่าก็
ไม่สนใจครับแต่ว่าก็รับ
บางสิ่งที่เขาแนะนำเรามาเรารับฟังไหมครับพี่
ผมน้อมรับเลยครับเดี๋ยวผมจะไปเปิดคลิปของท่านดูก็ด้วยความเคารพท่านอัจฉริยะด้วยนะครับก็ขอบคุณมากแล้วก็เดี๋ยวยังไงผมอาจจะมีการประสานงานไปขอคำแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะครับก็
ฮะ ฮะ อ๋อโอเคครับ
ฝากขอบคุณท่านอัจฉริยะนะครับผมน้อมรับแล้วก็เคารพท่านตลอดเวลานะครับ
ได้ ครับเป็นกำลังใจให้ทนายด้วยนะครับสู้ๆนะครับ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 
ครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ก็
ที่เข้าไปพบแล้วทาง
ทำไมขึ้นไปแป๊บเดียวคะ
ครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนิดนึง เมื่อสักครู่นี้นะครับที่ผมได้ขึ้นไปพบทางทีมพนักงานสอบสวนซึ่งก็ได้พูดคุยกันในเบื้องต้นก่อนนะครับแล้วก็ตอนนี้พนักงานสอบสวนกำลังประชุมเรื่องการทำงานกันอยู่แล้วก็ผลพิสูจน์ยังมาไม่ครบ นะครับซึ่งมีการนำไปพิสูจน์หลายๆหน่วยเพื่อที่จะให้มันตรงตามเจตนารมณ์แล้วก็จะได้ไม่มีข้อครหาอันนี้ที่เขาแจ้งมานะครับแต่ในส่วนของหลักฐานอื่นๆคือทางพนักงานสอบสวนบอกว่าเขายังเราไม่สามารถที่จะขอตรวจสอบดูได้เพราะว่ามันยังไม่มีกฎหมายอะไรรองรับในส่วนที่จะขอตรวจสอบดูนะครับส่วนผมเองก็มานำเสนอว่าหากต้องการให้ผมหาพยานหลักฐานอะไรเพิ่มเติม ผมก็ยินดีที่จะนำเข้ามาเพิ่มเติมหากต้องการนะครับแล้วก็ในส่วนของ ผลชันสูตรตอนนี้ยังมาไม่ครบนะครับแล้วก็ยังไม่พร้อม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการสอบสวนตอนนี้เขากำลังประชุมงานกันเร่งด่วนด้วยตอนนี้นะครับแต่ในเรื่องของการสรุปผลการสอบสวนตอนนี้ก็ยังรอแค่ผลตรวจพิสูจน์ ชิ้นเนื้อต่างๆที่ส่งไปพิสูจน์อยู่ ในส่วนของทนายเองก็อำนาจหน้าที่นะครับที่จะเข้าไปตรวจสอบ ข้อมูลหรือว่าผลสอบสวนอะไรต่างๆเนี่ย ยังไม่มีอำนาจในการที่จะเข้าไปตรวจสอบได้นะครับ
ตำรวจเขายังจะเรียกขอดูใบแต่งตั้งทนายของเราต่อไหมคะทนายก่อนที่เราจะเข้าไปดูอะไรต่างๆเนี่ย
ไม่ครับผมอธิบายให้ฟังคือใบแต่งตั้งทนายเนี่ยมันต้องไปใช้ในศาลนะครับแต่ทีนี้ทางพนักงานสอบสวนก็บอกว่าเดี๋ยวให้ทางคุณแม่ทำหนังสือมอบอำนาจให้เรียบร้อยในการขอตรวจดูเอกสารหรือว่าคัดถ่ายเอกสารจริงๆจริงๆผมทราบอยู่นะครับว่าต้องทำลักษณะนี้แต่เนื่องจากว่าด้วยความที่ เวลามันกระชั้นชิดมากผมกลัวว่ามันจะมีอะไรที่อาจจะมันหลุดออกไปนะครับก็เลยรีบมาก่อนนะครับในส่วน
ว่าวันนี้ก็
ยังไม่ได้พบ
ยังไม่ได้ข้อมูล
ใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้ข้อมูลอะไรนะครับ
ไม่ได้ดูข้อมูลในส่วนที่ต้องการอยากจะดู
ครับผมใช่ครับแล้วก็ทางพนักงานสอบสวนกำลังประชุมงานกันอย่างเร่งด่วนอยู่ตอนนี้
เขาบอกไหมคะว่าต้องใช้เวลาอีกกี่วันเพื่อที่จะ
ครับ เดี๋ยวพนักงานสอบสวนเขาจะโทรแจ้งผมมาอีกทีหนึ่งแล้วผมก็จะแจ้งนักข่าวอีกทีนะครับแล้วผมก็จะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เรา
ตัวหลักฐานอะไรพวกนี้จะ
มาสอบถามเบื้องต้นด้วยแล้วก็ผมก็อยากจะขอดูเหมือนกันนะครับแต่ในตอนนี้ทางพนักงานสอบสวนก็เหมือนกับเคร่งเครียดกันพอสมควรแล้วก็
ได้คุยกับทางผู้บัญชาการ การนั่งรอในการนั่ง
ทั้งทีมคณะเลยครับเมื่อสักครู่นี้
นั่งอยู่ข้างบน
นะครับ ใช่ครับทั้งหมดเลยกำลังเคร่งเครียดกันพอสมควรนะครับผมเองก็คงจะไม่รบกวนท่านในขณะนี้ก็ผลสรุปยังไงเดี๋ยวท่านจะรีบแจ้งแล้วก็ ผมหาหลักฐานอะไรได้หรือว่าท่านใดที่มีหลักฐานอะไรนะครับก็ติดต่อผมโดยตรงได้นะครับผมก็จะได้นำเสนอให้กับทางพนักงานสอบสวนต่อไปส่วน เรื่องของผม4คำถามที่ถามไปจริงๆแล้วมันเป็นความลับในทางคดีของผมเองนะครับแต่ว่าเราก็ไม่สามารถที่จะไปเปิดเผยออกสื่อได้เพราะว่าเดี๋ยวฝ่ายตรงข้ามจะเอาไปเป็นข้อต่อสู้ของเรานะครับแต่นี่ผมแค่เกริ่นๆนำให้รับทราบเฉยๆแต่ว่าผลออกมายังไงผมคงให้คำตอบไม่ได้นะครับก็เอาไว้เป็นความลับในทางคดีนะครับก็ วันนี้ผมก็จะมาทำหน้าที่ตรงนี้ก่อนแต่เดี๋ยวผมจะไปไหนอะไรยังไง ไปหาหลักฐานอะไรยังไงอันนี้ผมก็ขอเก็บเป็นความลับเพื่อความปลอดภัยผมด้วยนะครับ
แต่เขายังไม่ได้บอกใช่ไหมคะว่าจะสรุปสำนวนวันศุกร์นี้
ก็ต้องขอก่อน ยังครับยังไม่ได้บอกตรงนี้นะครับเพราะว่า คือที่สำคัญคือรอผลพิสูจน์อยู่ตอนนี้นะครับเพราะว่าส่งไปหลายหน่วยงานเพื่อจะได้ กลับมาให้มันตรงกันนะครับเพราะว่า มันมีหลายหน่วยงานในการพิสูจน์ตรงนี้นะครับ
เขาได้แจ้งคร่าวๆไหมคะว่าสักกี่วันสำหรับผลพิสูจน์ที่เราถามไปเนี่ยค่ะ
คงเร็วๆนี้แต่ว่าผมพนักงานสอบสวนเขาก็บอกว่าเขาก็รออยู่ นะครับเดี๋ยวคงประสานกันพอดีเมื่อสักครู่นี้เขากำลังเคร่งเครียดกันก็เลยต้องขอตัวออกมาก่อนนะครับ
ทนายครับในคลิปวงจรปิดที่ผ่านตรงพระราม7ช่วงก่อนเกิดเหตุประมาณ3
อ่า
นาทีที่คาดจะเป็นคุณตรงมันจะตกลงไปนะครับ
ครับครับ ครับครับ
สภาพที่ผมเห็นเนี่ยคือเรือเนี่ยวิ่งมาตามปกติเลย
ครับครับ
สุดท้ายพอผ่านตรงนั้นไปประมาณ3 นาทีที่
ฮะ
ก็ไปเกิดเหตุหลังจากสวนกับเรือทรายตรงนี้ทนายได้รับข้อมูลตรงนี้หรือเปล่าครับ
ผมเห็นคร่าวๆแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดดูต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับเพราะว่ามัวแต่นั่งคุยกันอยู่
คือสภาพคนในเรือที่ผมเห็นนะสภาพเหมือนนั่งมาปกติไม่ได้
ฮะ ครับครับ
มีการเคลื่อนไหวในเรือเลยเรือก็วิ่งแล่นช้ามาปกติจนผ่านตรงจุดนั้นไปพอผ่านหลุดจากกล้องนั้นไปก็จะไปจุดกล้องที่ไปสวนกับเรือทรายครับตรงนี้เราเห็น
ครับ ครับครับ โอเคเดี๋ยวยังไงตรงนี้ผมถ้าท่านใดมีส่งให้ผมหน่อย
หลักฐานนี้ครับ
นะส่งให้ผมหน่อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวยังไงผมก็จะรายงานถ้าเกิดว่ามันสำคัญจริงๆก็จะนำให้กับพนักงานสอบสวนอีกทีหนึ่งนะครับพอดีบังเอิญว่าเมื่อเช้านี้ผมไปทำบุญ ทำบุญก่อนนะครับขอทำบุญให้กับคุณ น้องแตงโมด้วยเพื่อให้ชี้ทางสว่างให้ผมสักนิดนึงนะครับส่วนผมจะไปเอาหลักฐานอะไรที่ไหนตอนนี้อันนี้ผมขอเป็นความลับสำหรับผมนิดนึงนะครับเพราะมันอันตรายสำหรับผมเองนะครับเพื่อที่จะได้เสาะแสวงหานะครับผมบอกเลยนะครับว่างานนี้ผม เต็มร้อยแล้วนะครับแล้วอย่างหนึ่งหัวชนฝาจริงๆนะครับผมจะพยายามหาทุกอย่างนะครับแล้วก็ จะเปิดเผยความจริงให้ได้นะครับผมยังมีความเชื่อว่า สิ่งที่ผมยืนยันกับนักข่าวทุกสำนักออกไปว่า ยังมีความเห็นคัดค้านในเรื่องของการสรุปคดีอยู่ยังยืนยันว่ายังเป็นตามที่ผมพูดอยู่นะครับก็อย่าให้ผมพูดว่าอะไรนะครับก็ทราบกันดีนะครับ
ทนายครับเป็นกังวลไหมฮะหลายบางคนออกมาดิสเครดิตทนายว่าทนายเป็นทนายมือใหม่เนี่ยเรากังวลเรื่องนี้ไหมฮะ
ครับครับครับ โอเคอันนี้ผมขออนุญาตไม่ตอบนะครับถือว่ามันตอนนี้ผมเดินหน้าแล้ว ใครจะเชื่อมั่นหรือไม่เชื่อมั่นตรงนี้ผมไม่ขอตอบแล้วล่ะนะครับขอให้มั่นใจว่า ผมมีที่ปรึกษานะครับแล้วก็มีประสบการณ์พอสมควรที่จะทำคดีนี้ถึงถือว่าจะน้อยอันนี้ผมว่ามันไม่น่าจะเอามาพูดถามผมดีกว่านะครับถือว่าผมตั้งใจแล้วก็จะหาข้อเท็จจริงให้น้องแตงโมดีกว่านะครับเราจะเอาเรื่องนี้มาให้ผมปวดหัวอีกเลยผมตั้งใจที่จะลุยหาหลักฐานและตอนนี้ไอ้เรื่องนี้เดี๋ยวเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามามันเสียสมาธิจริงๆให้ผมโฟกัสไปที่จุดเดียวก่อนนะครับส่วนเรื่องของแม่แตงโมอันนั้นเดี๋ยวผมไปเคลียร์กับคุณแม่อีกทีหนึ่งผมขออนุญาตโฟกัสจุดเดียวนะครับผมไม่ให้คำถามผมไม่ตอบคำถามที่เกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นภูมิหลังอะไรของผมจะเกิดอะไรขึ้นอันนั้นเป็นสิทธิ์ของผมในอนาคตแล้วนะครับก็ขอทำงานเต็มที่
ฮะ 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 ครับ
ขอแก้ข้อครหาหลายๆอย่างผมต้องพิสูจน์ตัวเองด้วยนะครับถ้าผมพิสูจน์ได้ทุกอย่างผมว่าผมน่าจะ เป็นเครื่องหมายบวกนะครับตอนนี้ผมยอมรับว่ามันยังติดลบอยู่หลายๆอย่างแต่ขอให้โฟกัสทางนี้ทางเดียวก่อนผมขอความกรุณากันแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ
คุณแม่เป็นไงบ้างคะตอนนี้เห็นว่าเมื่อวานเครียดมาก
อ๋อครับพอดีเห็นคุณแม่บอกว่าเห็นนักข่าวรุมก็เลยเหมือนกับว่าเครียดด้วยแล้วก็มามีเรื่องผมเข้ามาแต่คุณแม่ก็ยังโอเคกับผมทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมเดี๋ยวสักพักผมจะโทรหาคุณแม่อีกทีหนึ่งนะครับมีอะไรเดี๋ยวนักข่าวโทรเข้ามาหาผมอีกทีก็ได้ นะครับผมไม่บางครั้งผมอาจจะรับโทรศัพท์ไม่ทันนะครับนักข่าวบางทีมันมีหลายสายเข้ามาไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมโทรกลับนะครับส่วนที่ออกรายการอะไรต่างๆไปก็ขอให้เป็นสิ่งที่ผมก็ได้ให้ข่าวไปทั้งหมดแล้วแล้วก็ขอโฟกัสจุดเดียวแล้ว ท่านใดถามผมนะครับผมไม่ขอตอบในเรื่องอื่นขอตอบในเรื่องของการหาพยานหลักฐานแล้วก็เร่งรีบเพื่อที่จะหาหลักฐานอื่นๆมาประกอบในคดีนี้นะครับผมต้องขออนุญาตขอตัวก่อนเพราะว่ามีนัดในเรื่องของเอกสารบางอย่างนะครับก็จะได้ มานำเสนออีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมแจ้งนักข่าวอีกทีนะครับ โอเคนะครับผมขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับพี่
บอกว่าเขาวนหาแตงโมหลังจากแตงโมตกแล้วใช้เวลาวนประมาณกี่นาที
ผมยังไม่ทราบจริงๆพอดีเดี๋ยวข้อมูล
มันมีภาพปรากฏที่มันวนอยู่ใต้สะพาน
คือพอดีข้อมูลตรงนี้มัน ผมจะต้องทำงานกับอัยการถ้ามันเปิดเผยเดี๋ยวมันจะหลุดออกไปทางฝั่งตรงข้ามเนาะครับ
อืม ครับ
พี่ขอโทษ
เออ
อย่าถ่ายทะเบียนรถได้ไหมครับเพราะว่าความปลอดภัยของผมมัน
โอเค ได้ครับได้ครับทนาย
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวเบอร์
ครับ372 1895เป็น
ของเบอร์โทร
ID ไลน์ ผมขออนุญาตจะถ่ายทะเบียนนะครับเพื่อความปลอดภัยผม
ทนายเมื่อวาน
ครับ
พี่อัจฉริยะออกมาสอนมวยพี่ก็ไม่ได้สนใจก็คือแต่ว่าก็
ไม่สนใจครับแต่ว่าก็รับ
บางสิ่งที่เขาแนะนำเรามาเรารับฟังไหมครับพี่
ผมต้องรับเลยครับเดี๋ยวผมจะไปเปิดคลิปของท่านดูก็ด้วยความเคารพท่านอัจฉริยะด้วยนะครับก็ขอบคุณมากแล้วก็เดี๋ยวยังไงผมอาจจะมีการประสานงานไปขอคำแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะครับก็
ฮะ ฮะ อ๋อโอเคครับ
ฝากขอบคุณท่านอัจฉริยะนะครับผมน้อมรับแล้วก็เคารพท่านตลอดเวลานะครับ
ได้ ครับเป็นกำลังใจให้ทนายด้วยนะครับสู้ๆนะครับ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 
ครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ก็